สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิชการจันสุริ เป็นนิสิตคณะเภสัชศาสตร์ ชั้นปีที่สี่ จากมหาวิทยาลัยพะเยาค่ะ ดิฉันเชื่อว่าหากพูดถึงยาปฏิชีวนะ หรือยาฆ่าเชื้อแบคทีเรีย หลายๆ คนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ คงจะเคยได้ยินหรือเคยใช้มาก่อน แต่ในปัจจุบันก็ยังมีความเข้าใจผิดเกี่ยวกับยาปฏิชีวนะอยู่ค่ะ ซึ่งที่พบบ่อยคือ มีความเข้าใจผิดว่ายาปฏิชีวนะ และยาแก้อักเสบเป็นยาชนิดเดียวกัน ซึ่งอาจทำให้เกิดการเรียกชื่อยาผิด และหากไปซื้อยาด้วยตนเองอาจจะเกิดผลเสียตามมาได้ค่ะ ดังนั้นวันนี้ดิฉันจะมาอธิบายความแตกต่างของยาปฏิชีวนะและยาแก้อักเสบให้ทุกคนฟังกันค่ะ ยาปฏิชีวนะเป็นยาที่มีฤทธิ์ฆ่าเชื้อแบคทีเรีย หรือยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรีย แต่ไม่มีฤทธิ์ฆ่าเชื้อไวรัส และไม่มีผลต่อโรคภูมิแพ้ค่ะ ดังนั้นหากเป็นโรคที่เกิดจากเชื้อไวรัสหรือสาเหตุอื่นๆ เช่น การเป็นหวัดเจ็บคอ ซึ่งมักจะเกิดจากการติดเชื้อไวรัส การท้องเสีย ซึ่งเกิดได้จากหลายสาเหตุ ไม่ใช่เพียงแค่การติดเชื้อแบคทีเรีย การใช้ยาปฏิชีวนะจึงไม่มีผลต่อการรักษา รวมถึงถ้าหากใช้ยาปฏิชีวนะพร่ำเพรื่อ ก็จะเกิดผลเสียตามมา ซึ่งผลเสียจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวดิฉันจะอธิบายให้ภายหลังค่ะ โดยโรคที่เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียที่พบบ่อยในประเทศไทย เช่น การติดเชื้อที่ทางเดินปัสสาวะ วัณโรคปอด ต่อมทอนซิลอักเสบจากการติดเชื้อแบคทีเรีย โรคปอดบวมหรือปอดอักเสบจากการติดเชื้อแบคทีเรียค่ะ ตัวอย่างยาปฏิชีวนะที่พบบ่อย เช่น เพนิซิลลิน อะม็อกซิซิลลิน คลินดาไมซิน เป็นต้นค่ะ ยาแก้อักเสบหรือยาต้านการอักเสบ เป็นยาที่มีฤทธิ์ลดการอักเสบ รวมถึงสามารถใช้บรรเทาอาการปวดบวมแดง และยังสามารถใช้ลดไข้ได้อีกด้วยค่ะ แต่ยาแก้อักเสบไม่มีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อแบคทีเรีย หรือเชื้อไวรัส ดังนั้นจึงไม่สามารถรักษาโรคหรือภาวะที่เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียที่ดิฉันได้กล่าวไปข้างต้นได้ค่ะ และในทางกลับกัน ยาปฏิชีวนะก็ไม่สามารถใช้ทดแทนยาแก้อักเสบในการรักษาโรคดังต่อไปนี้ได้ค่ะ กล้ามเนื้อหรือเส้นเอ็นอักเสบ การปวดข้อเข่าที่อาจเกิดจากโรคข้อเข่าอักเสบ อาการเคล็ดขัดยอก อาการปวดหลัง ปวดกล้ามเนื้อ เป็นต้นค่ะ ตัวอย่างยาแก้อักเสบที่พบบ่อยเช่น ไอบูโปรเฟน นาพรอกเซน ไดโคลฟีแนค เป็นต้นค่ะ จากข้างต้นจะเห็นได้ว่า ยาปฏิชีวนะและยาแก้อักเสบ มีการออกฤทธิ์ที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน จึงใช้ในการรักษาโรคหรืออาการที่ต่างกัน ซึ่งการใช้ยาปฏิชีวนะที่มากเกินความจำเป็น จะส่งผลเสียหรืออันตรายต่อสุขภาพดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อ หนึ่ง อาจเกิดการแพ้ยา ซึ่งหากมีอาการไม่รุนแรง จะมีเพียงแค่ผื่นคัน แต่ถ้าหากมีอาการรุนแรง อาจจะมีการเกิดรอยไหม้ที่ผิวหนัง หรือผิวหนังหลุดลอกค่ะ ข้อ สอง การเกิดโรคแทรกซ้อน เช่น การรับประทานยาปฏิชีวนะที่มีการออกฤทธิ์ฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้กว้าง ซึ่งอาจไปฆ่าเชื้อแบคทีเรียชนิดดีในร่างกาย ทำให้เกิดการติดเชื้อฉวยโอกาสอื่นๆค่ะ เช่น การเกิดโรคลำไส้อักเสบรุนแรง การเกิดโรคผิวหนังจากการติดเชื้อรา เป็นต้นค่ะ ข้อ สาม เกิดอาการข้างเคียงจากการรับประทานยาปฏิชีวนะ เช่น ปวดศีรษะ คลื่นไส้อาเจียน ท้องเสีย และข้อ สี่ การเกิดเชื้อดื้อยา โดยเกิดจากการใช้ยาปฏิชีวนะพร่ำเพรื่อ ส่งผลให้เชื้อแบคทีเรียเกิดการกลายพันธุ์ ทำให้ไม่สามารถใช้ยาปฏิชีวนะเดิมในการฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ จึงต้องเปลี่ยนยาปฏิชีวนะเป็นชนิดใหม่ที่อาจมีราคาสูงขึ้น ทำให้เหลือยาปฏิชีวนะที่ใช้ได้ลดลง และในอนาคตอาจเกิดเชื้อดื้อต่อยาปฏิชีวนะทั้งหมด ทำให้ไม่เหลือยาปฏิชีวนะที่ใช้ในการรักษาได้ค่ะ และนอกจากนี้ยาแก้อักเสบก็มีข้อควรระวังในการใช้เช่นกัน นั่นคือ ข้อ หนึ่ง เนื่องจากยากลุ่มนี้ส่วนใหญ่มีฤทธิ์ระคายเคืองต่อกระเพาะอาหาร จึงควรรับประทานหลังอาหารทันที และควรระมัดระวังการใช้ในผู้สูงอายุ ผู้ที่เป็นโรคแผลในกระเพาะอาหาร หรือผู้ที่เคยมีประวัติเลือดออกในทางเดินอาหารค่ะ ข้อ สอง การรับประทานยาต่อเนื่อง อาจส่งผลต่อการทำงานของไต ระบบหัวใจ ดังนั้นควรรับประทานยาตามคำแนะนำของแพทย์หรือเภสัชกรค่ะ จากข้างต้นที่ดิฉันได้อธิบายไปทั้งหมด ทุกคนคงจะเห็นว่า ยาปฏิชีวนะและยาแก้อักเสบ มีการออกฤทธิ์ที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน และมีการใช้รักษาโรคหรือภาวะที่ต่างกัน แต่อย่างไรก็ตาม ในบางโรงพยาบาลหรือการจ่ายยาโดยแพทย์ อาจมีการเขียนหน้าซองยาว่า ยาแก้อักเสบ แต่ตัวยาเป็นยาปฏิชีวนะ อาจเนื่องมาจากการอักเสบนั้น มีสาเหตุมาจากการติดเชื้อค่ะ ดังนั้นจึงต้องใช้ยาปฏิชีวนะในการรักษา ซึ่งต่างจากการไปซื้อยาด้วยตนเองที่ไม่ได้ผ่านการวินิจฉัย ทำให้ไม่สามารถรู้สาเหตุที่แท้จริงของอาการ ดังนั้น หากป่วยหรือมีอาการผิดปกติ ควรปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรก่อนทุกครั้ง ไม่ควรซื้อยารับประทานเอง หากไม่รู้สาเหตุของอาการ เนื่องจากอาจเกิดผลเสียต่างๆมากมาย หากใช้ยาไม่ตรงกับโรคที่เป็นค่ะ และหากท่านใดมีข้อสงสัยอยากซักถาม หรือต้องการคำแนะนำเพิ่มเติม สามารถปรึกษาเภสัชกรออนไลน์ ได้ที่ Line ไอ ดี และ คิว อาร์ Code นี้ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ